มรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 วันนี้ครับมีการระบาดของ COVID-19 เป็นอย่างวิกฤตในประเทศไทย สมควรแล้วครับ ถึงเวลาแล้วครับ ที่พวกเราทุกคนต้องร่วมมือช่วยกัน และเราจะฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ได้ โดยความร่วมมือ โดยความสามัคคีของคนไทยด้วยกันครับทำเพียง2อย่างครับ อย่างที่ 1 สวมหน้ากากอนามัยที่แนบกับใบหน้า ปิดทั้งจมูกทั้งปากนะครับ และอันดับที่2ครับทำร่วมกันคือการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรทำทั้ง2อย่างนี้พร้อมๆกันเสมอในพื้นที่ต่างๆครับทำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในพื้นที่ต่างๆครับ แล้วเราจะเห็นว่าภายในระยะเวลาเพียง2สัปดาห์ อะไรต่ออะไรก็จะลดลงได้อย่างรวดเร็วครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสามัคคีความสามารถความตั้งใจของพี่น้องคนไทยทุกคนครับ เราจะฝ่าวิกฤตไปด้วยกัน เราจะฝ่าวิกฤตไปด้วย พวกเราด้วยกันเองครับ คนไทยด้วยกันเองครับ ติดตามกันต่อไปครับ วันนี้นะครับมีการแพร่ระบาดของ COVID-19 อย่าง เป็นจำนวนมากในโลกนี้เช่นเดียวกันครับ ถึงแม้จะมีการเป็นการต้นสัปดาห์ในวันนี้นะครับ มีการระบาด 680,000 คนใน 1 วันทั่วโลกครับ ตัวเลขนี้สูงนะครับ เพราะ 2 วันล้านกว่าคนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศที่ยังมีการระบาดมากอยู่ คือศูนย์กลางการระบาดคืออินเดียสหรัฐบราซิล ตุรกีครับ อินเดียครับระบาดหนักสุดๆ วันนี้ลงมาเล็กน้อยเป็นระดับ 370,000 คนนะครับ แต่ยังมากที่สุดในโลกอยู่นะครับสหรัฐอเมริกาครับติดเชื้อลงมาเยอะเลยวันนี้เหลือเพียง 30,000 คนต่อ1วันเท่านั้นดีขึ้นครับบราซิลครับลงมาเยอะเลยวันนี้เหลือเพียง 20,000 คนต่อ1วันเท่านั้น แต่เป็นต้นสัปดาห์ครับต้องติดตามมันต่อไป ตุรกีครับเวลานี้ลดลงครับเหลือเพียง 20,000 คนต่อ1วันเท่านั้นถ้าวันดีขึ้นเยอะนะครับส่วนยุโรปครับหลังจากมีการล็อกดาวน์ในช่วงคริสต์มาสแล้วนะครับยุโรปตะวันตกเริ่มดีขึ้นยกเว้นฝรั่งเศสครับแต่วันนี้ฝรั่งเศสกลับดีขึ้นมากเลยเหลือเพียง 9,000 คนเท่านั้น เยอรมันยังสูงอยู่นะครับอังกฤษดีขึ้นมากครับยุโรปตะวันออกรัสเซียดีขึ้นหลายประเทศยุโรปตะวันออกเริ่มดีขึ้นครับส่วนเอเชียตะวันออกนะครับ ญี่ปุ่นครับยังคงมีระบาดหนักสูงอยู่นะครับเกาหลีใต้ เหมือนวันก่อนๆฮ่องกงครับต่ำลงมาอีกดีขึ้นครับส่วนในอาเซียนครับอินโดนีเซียมาเลเซียเมียนมาดีขึ้นลาวกัมพูชามีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับฟิลิปปินส์ก็ยังมีการแพร่ระบาดหนักอยู่ส่วนออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับดีขึ้นเป็นลำดับนะครับมาดูต่อครับข่าวเด่นในวันนี้นะครับ COVID-19 ระบาดมาถึง1ปีแล้วเราได้มีวัคซีนป้องกันโรคนี้ครับได้สำเร็จนะครับแต่ไวรัสก็หนีเราไปอีกนะครับด้วยการกลายพันธุ์นะครับทำให้มีการระบาดซ้ำและรุนแรงกว่าเดิมยกตัวอย่างเช่นอินเดียและบราซิลครับ มนุษย์ครับจึงได้ต่อสู้กับไวรัสด้วยการผลิตวัคซีนขึ้นมาอีกจะพบวัคซีนใน ยุคที่ 2 ที่ 3 ตามมาต่อไปครับ ติดตามมาต่อครับ วันนี้ครับทั้งโลกมีการระบาดของ COVID-19 เป็นจำนวนมากนะครับ มีคนติดเชื้อนี้แล้ว 153 ล้าน8 4แสนกว่าคน ตายไปแล้ว3ล้าน2แสนกว่าคนครับ การระบาดในวันนี้นะครับกำลังจะลดลง แต่การตายยังไม่ลดครับนะครับ มาดูครับ มาดูแผนที่สีแดงครับ เป็นการแพร่ระบาดคือจำนวนผู้ป่วยในแต่ละพื้นที่นะครับ ก็คือการสะสมของผู้ป่วยแต่แรกเริ่มจนถึงวันนี้ ก็จะเห็นว่าในแผนที่สีแดงครับ ส่วนที่เป็นสีแดงเข้มคือมีผู้ป่วยมาก นะครับ สีแดงอ่อนน้อยลงตามลำดับครับ ก็จะเห็นชัดเจนครับว่าทวีปอเมริกาทั้งทวีปมีผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็เหมือนกับยุโรปครับ มีผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก แต่ในเอเชียครับมีบางประเทศเท่านั้น แอฟริกาก็มีบางประเทศเท่านั้นที่มีผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก ส่วนในออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับ ผู้ป่วยน้อยครับไม่มีมากนะครับ มาดูอีกภาพหนึ่งครับ ภาพที่เป็นการแพร่ระบาดในแต่ละวันในแต่ละประเทศนะครับ เราในประเทศเหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลง บ่อยๆนะครับ จะเห็นชัดเจนครับ ส่วนที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้ม คือมีผู้ป่วยในแต่ละวันรุนแรงมาก ถ้าสีแดงกับสีส้มมีผู้ป่วยในแต่ละวันปานกลาง ถ้าเป็นสีเหลืองมีผู้ป่วยในแต่ละวันน้อยน้อยลงนะครับ มาดูครับ ประเทศสหรัฐอเมริกาครับเดิมมีสีแดงเข้มวันนี้ดีขึ้นมากเป็นสีส้มแล้วแสดงว่าสหรัฐอเมริกามีการแพร่ระบาดลดลงเป็นอย่างดีครับ ส่วนในยุโรปครับจะมีบางประเทศนะครับ ซึ่งมีสีแดงเข้มนะครับ เช่นฝรั่งเศส แล้วก็ยุโรปตะวันออกบางประเทศนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วยุโรปจะเป็นปานกลางครับ มาดูในเอเชียครับ เอเชียส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลือง คือมีการแพร่ระบาดไม่มาก มีบางประเทศเท่านั้นนะครับ เช่นอินเดียตุรกีที่แพร่ระบาดมาก ส่วนแอฟริกาครับส่วนใหญ่เป็นสีเหลืองนะครับ มีการแพร่ระบาดไม่รุนแรงมากนะครับ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับค่อนข้างจะปลอดภัยมีแพร่ระบาดน้อยนะครับ ส่วนลาตินอเมริกาครับมีหลายแบบ มีทั้งระบาดรุนแรง ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นระบาดปานกลาง ที่มีสีเหลืองก็มีระบาดน้อยมีบ้างครับนะครับ ที่มาดูครับ วันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อในโลกนี้ใน 1 วันนะครับ 680,000 กว่ารายใน 1 วันครับ ยังนับว่ารุนแรงอยู่นะครับ มาดูครับ 10 ประเทศแรกที่มีผู้ที่ติดเชื้อเป็นจำนวนมากลดหลั่นกันตามลงไปนะครับอันดับที่ 1 ครับสหรัฐอเมริกามีติดเชื้อนี้แล้ว 33 ล้าน1แสนกว่าคนนะครับ 2 อินเดียครับ 19 ล้าน9แสนกว่าคน อันดับ 3 บราซิลครับ 14 ล้าน7แสนคน อันดับ 4 ฝรั่งเศสครับ 5 ล้าน6แสนคน 5 ตุรกีครับ 4 ล้าน8แสนคน 6 รัสเซียครับ 4 ล้าน8แสนคน 7 อังกฤษครับ 4 ล้าน4แสนคน 8 อิตาลีครับ 4 ล้านกว่าคน 9 สเปนครับ 3 ล้าน5แสนคน 10 เยอรมนี 3 ล้าน4แสนคนครับ จะเห็นว่าอันดับทั้ง 10 อันดับนี้เนี่ยมักจะคงที่เป็นเวลานานนะครับ ต่างจากอีกภาพหนึ่งครับมาดูครับ อีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่มีการแพร่ระบาดในแต่ละวันในแต่ละพื้นที่นะครับ จะเปลี่ยนแปลงเร็วรวดเร็วกว่าครับ มาดูครับ อันดับที่ 1 คืออินเดียครับ วันนี้มีการแพร่ระบาด 370,000 คน 1 วัน รุนแรง หนักหนา สาหัสสากรรจ์มากที่สุดครับ มีการตาย 3,400 คน ตายมากที่สุดในโลกนะครับอันดับที่2ครับสหรัฐอเมริกาครับวันนี้มีการแพร่ระบาดเหลือ 30,000 คนต่อ1วันเท่านั้นซึ่งวันนี้ลดลงมาแล้วเป็นอย่างดีครับลดลงมามากนะครับอันดับที่3ครับบราซิลครับมีการแพร่ระบาด 28,000 คนใน1วันครับวันนี้ก็นับว่าบราซิลลดลงมาเยอะเช่นเดียวกันนะครับอันดับที่4ครับตุรกีครับ มีการแพร่ระบาดลดลงมาแล้วอยู่ในขาลงแล้วเหลือเพียง 25,000 คนต่อ1วันครับอันดับที่5ครับอิหร่าน 6 โคลัมเบียครับ2ชาตินี้เป็นประเทศที่มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นมาในเร็วๆนี้นะครับแต่อิหร่านกำลังลดลงครับโคลัมเบียกำลังรักษาระดับเดิมนะครับอันดับที่7ครับเยอรมนีครับมีการแพร่ระบาดตอน1วันคือ 13,000 กว่าคนนะครับขณะนี้ยังเป็นการระบาดที่หนักของเยอรมันอยู่นะครับอันดับที่8ครับอาร์เจนตินานะครับก็คล้ายๆกับอิหร่านครับคือพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วขณะนี้กำลังจะลงนะครับมีแพร่ระบาดใน1วันคือ 1,100 คนใน1วันครับ9ฝรั่งเศสครับนับว่าลดลงมาเยอะมากจากระดับประมาณ 30,000 20,000 วันนี้เหลือเพียง 9,000 คนใน1วันครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามต่อครับว่าภาพนี้จะลงจริงไหมนะครับอันดับที่10ครับอิตาลีครับขาลงหลังจาก พุ่งขึ้นมานานวันนี้ลงมาแล้วอิตาลีลงมาวันนี้เหลือเพียง 9,000 คนใน1วันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าภาพที่มีการระบาดอย่างรุนแรงมีทุกทวีปครับมาดูกันต่อนะครับอันดับที่1ให้มาดูที่ยุโรปก่อนเลยครับยุโรปจะเห็นว่ามีประเทศที่มีระบาดหนักก็คือ ฝรั่งเศสนะครับแต่วันนี้กลับกลายเป็นอันดับ1คือเยอรมัน2ฝรั่งเศส3อิตาลีครับ เยอรมันวันนี้มีการแพร่ระบาดอย่างหนักอยู่อย่างหนักของเยอรมันคือ 10,000 คนใน1วันนะครับฝรั่งเศสลงมาเยอะครับ เคยเป็นอันดับ1วันนี้ลงมาเหลืออันดับ2แพร่ระบาดเหลือเพียง 9,000 คนเดิมประมาณ 30,000 คนต้องติดตามต่อนะครับส่วนอิตาลีขาลงครับนะครับส่วนในอเมริกาทวีปอเมริกาเหนือครับมีสหรัฐอเมริกาครับซึ่งมีการแพร่ระบาด 30,000 คน1วันซึ่งตัวเลขวันนี้สวยมากดีมากเพราะลดลงมาเป็นอย่างดีครับส่วนแคนาดาก็มีการแพร่ระบาดไม่มากเท่าไหร่ครับ 7,000 คนใน1วันเท่านั้นนะครับส่วนในเอเชียครับในเอเชียยังมีปัญหาอยู่มากคืออินเดีย ตุรกีเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็อิหร่านก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อินเดียในเอเชียเรายังหนักอยู่นะครับส่วนในอเมริกาใต้ครับประเทศที่มีปัญหาอยู่ก็คือบราซิลโคลัมเบียกับอาร์เจนตินานะครับบราซิลแน่นอนครับปัญหาหนัก อาร์เจนตินาก็ กำลังลงนะครับส่วนโคลัมเบียก็อยู่ใน สภาพเดิมนะครับ ทีนี้มาดูในเอเชียครับในเอเชียมีหลากหลายแต่ส่วนใหญ่จะดีนะครับมาดูอิสราเอลเป็นอันดับแรกเลยครับเป็นตัวอย่างของประเทศที่มีการ หยุดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้เป็นอย่างดีครับเขาทำทั้งล็อกดาวน์อย่างขนาดหนักและระดมฉีดวัคซีนอย่างเต็มที่ วันนี้ครับจากระดับที่เคยมีการระบาดถึง 10,000 คน 7,000 คนวันนี้ลงมาแล้วเหลือแค่ 73 คนเท่านั้นนะครับส่วน จีนครับจีนเป็นประเทศใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแต่วันนี้มีการระบาดเพียง 15 คนต่อ 1 วันเท่านั้นและวันนี้จีนไม่มีการติดเชื้อในประเทศเลย 15 คนนี้มาจากต่างประเทศเท่านั้นนะครับส่วนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงครับญี่ปุ่นยังเป็นปัญหาครับยังไม่ลงครับหลังจากประกาศภาวะฉุกเฉินแล้ววันนี้ยังคงระดับเดิม เกือบ 6,000 คนต่อ 1 วันครับส่วนเกาหลีใต้คงเดิมครับ600 คนใน 1 วันนะครับส่วนฮ่องกงครับลดลงมาเป็นอย่างดีลดลงมาเรื่อยๆครับวันนี้เหลือเพียง2คนใน 1 วันเท่านั้นนะครับส่วนอาเซียนครับอาเซียนมีหลายประเทศประสบความสำเร็จหลายประเทศยังมีปัญหาอยู่นะครับ มาดูต่อครับอินโดนีเซียครับดีขึ้นเยอะเลยจากระดับหมื่นคนเหลือ 4,000 คนใน 1 วันนะครับฟิลิปปินส์ครับยังระบาดหนักอยู่วันนี้ 8,000 คนใน 1 วันนะครับมาเลเซียเมียนมาวันนี้ดีครับระบาดไม่มากเท่าไหร่7คนเท่านั้นนะครับแต่มาเลเซีย ระบาดเพิ่มมากกว่าเดิมเล็กน้อยวันนี้เป็น 3,000 คนใน 1 วันครับส่วนสิงคโปร์ครับมีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับมีการแพร่ระบาด39 คนใน 1 วันครับประเทศไทยครับวันนี้ระดับประมาณ 2,000 คนนะครับเพราะฉะนั้นกำลังติดตามดูกำลังยุติการระบาดติดตามมันต่อไปนะครับส่วนเวียดนามครับวันนี้มีการระบาดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็น20 คนต่อ 1 วันนะครับลาวกัมพูชาครับยังมีการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับลาววันนี้112 คนครับกัมพูชาวันนี้730 คนนะครับส่วนออสเตรเลียครับเคยมีการแพร่ระบาดเมื่อสัปดาห์ต้นสัปดาห์ที่แล้ววันนี้ลดลงมาได้เหลือ14 คนใน 1 วันนะครับส่วนนิวซีแลนด์ครับเหลือเพียง5 คนใน 1 วันเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเห็นว่าส่วนใหญ่ของเอเชียดีขึ้นนะครับมีส่วนน้อยเท่านั้นที่ยังมีปัญหาอยู่ครับ มาดูต่อครับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับเราทราบกันแล้วนะครับว่า1ปีมานี้เราได้ต่อสู้กับไวรัส COVID-19 เป้าหมายเราคือวันนี้เรามีวัคซีนที่จะหยุดการระบาดของ COVID-19 นะครับแต่ปรากฏว่าเจ้าไวรัสนี้เนี่ยมันก็ต่อสู้กับเราโดยการกลายพันธุ์นะครับทำให้มีการระบาดซ้ำมีการระบาดรุนแรงกว่าเดิมนะครับตัวอย่างที่เห็นชัดๆเลยคืออินเดียกับบราซิลครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราต้องพัฒนา วัคซีนต่อครับจะเป็นวัคซีนใน generation ที่2นะครับกับ3ติดตามกันต่อครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับวัคซีนที่พัฒนาขณะนี้นะครับกำลังจะพัฒนาต่อในอนาคตจะมีถึง277ชนิดนะครับ93ชนิดทดลองในมนุษย์แล้วนะครับส่วนใหญ่ครับจะเป็นชนิดฉีดนะครับจะมีชนิดที่แตกต่างจากฉีดก็มี2แบบครับคือชนิดที่กินได้มี2ชนิด ชนิดที่ฉีดพ่นจมูกก็มี7ชนิดด้วยกันนะครับติดตามมันต่อจะเห็นภาพนี้ชัดขึ้นเลยครับว่า วัคซีนยุคใหม่นี้นะครับกำลังทดลองในมนุษย์ในระยะ1และระยะ2กลางๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจเลยว่าจะมีประสบความสำเร็จได้กี่ชนิดด้วยกันนะครับรวมทั้งมีบริษัทหน้าใหม่ในการผลิตวัคซีนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็ต้องดูกันต่อครับว่าจะประสบความสำเร็จไหมนะครับแต่ที่จะออกมาแน่ๆคือวัคซีนที่เสริมที่เรียกว่า booster นะครับ booster เพื่อให้มีภูมิต้านทานต่อไวรัสกลายพันธุ์นะครับรวมทั้งเสริมฤทธิ์ของวัคซีนที่ฉีดไปแล้วให้นานขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าขณะนี้ครับยังมีการเชื่อว่าวัคซีนถึงแม้ฉีดแล้วต้องฉีดซ้ำแต่ยังไม่ทราบว่าฉีดซ้ำในปีครึ่งหรือใน2ปีหรือนานกว่านี้นะครับแล้วก็ยิ่งมีการกลายพันธุ์ของเจ้าไวรัสไอ้วัคซีนที่ฉีดไปแล้วเนี่ยมันก็มีผลต่อไวรัสกลายพันธุ์น้อยลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องฉีดซ้ำ booster เรียกว่า booster dose นะครับซึ่งจะมีผลทำให้มีผลภูมิต้านทานต่อไวรัสกลายพันธุ์แล้วก็จะเสริมฤทธิ์ให้มันขยายการ ภูมิคุ้มกันได้นานนานขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นการฉีดเข็มที่3ครับในเดือนกรกฎาคมนี้ก็ได้ก็ติดตามมันต่อไปนะครับแล้วยังมีวัคซีนอีก2ชนิดครับเป็นวัคซีนที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าในการให้วัคซีนเลยนะครับชนิดแรกครับเป็นชนิดที่พ่นทางจมูกนะครับซึ่งกำลังพัฒนาโดยบริษัทในสหรัฐอเมริกาครับเพราะว่าวัคซีนชนิดนี้ครับจะเป็นชนิดที่พ่นในจมูกแล้วมันจะดีมากเลยคือว่ามันจะให้ง่ายและมันก็เก็บได้ง่ายกว่านะครับ ใช้หลักการเดียวกันครับกับวัคซีนของ astrazeneca และของ Johnson Johnson นะครับ ชนิดนี้ครับพ่นทางจมูกถ้าสำเร็จจริงนะครับจะเป็นการเลียนแบบธรรมชาติการติดต่อของ COVID-19 ทางธรรมชาติซึ่ง มันติดทางคอนะครับแล้วก็ มันจะสร้างภูมิต้านทาน ตามเส้นทางที่ไวรัสเข้าสู่ร่างกายเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการสร้างภูมิต้านทานที่ขัดขวางการเติบโตของไวรัสตั้งแต่แรกนะครับก็จึงเป็นผลทำให้ลดการติดต่อการแพร่ระบาดต่อคนอื่นได้ดีกว่าวัคซีนในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งประมาณกลางปีนี้ครับจึงจะทราบผลว่า มันจะมีปลอดภัยและจะมีภูมิต้านทานสูงพอที่จะนำมาใช้ได้ไหมนะครับติดตามกันต่อครับน่าสนใจมากมีตั้ง7บริษัทนะครับยังมีอีกชนิดหนึ่งที่กินได้นะครับจากสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันครับ ในระยะแรกนี้เราจะทราบผลระยะแรกนี้ก็ต้องคอยติดตามกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีความปลอดภัยและมันจะกระตุ้นภูมิต้านทานได้ขนาดไหนนะครับซึ่งกำลังจะมีการทดลองในเฟส 2 ในมนุษย์ในกลางปีนี้ครับก็เป็นที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันครับจะมีการพัฒนาวัคซีนอีกแบบหนึ่งนะครับที่รวมหลายชนิดเข้าด้วยกัน จะป้องกันได้ทั้งซาร์ทั้งเมอร์สและทั้ง COVID-19 ครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตครับไม่มีใครทราบว่าจะมีโรคอะไรเกิดขึ้นโรคระบาดตามมาอีกคืออะไรนะครับแต่นักวิทยาศาสตร์หลายท่านเชื่อว่าจะมีการโรคระบาดแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ COVID-19 เองในวันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าจะจบลงเมื่อไหร่นะครับเจ้าไวรัสพยายามจะหลีกหนีพยายามจะต่อสู้กับมนุษย์ตลอดเวลานะครับเราจึงประมาทไม่ได้ครับติดตามมาต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลหม่อมอาจารย์พวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดี